สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้นิลมนก็ขึ้นมาเฮ็ดงานบนบ้านคนเทิงเขานะจ๊ะ อันนี้เบิ่งสภาพน้ำ หิมะตกปนฝนลงมาจ้ะเพื่อนๆ หิมะตกปนฝนลงมานะคะ มันจะแฉะแบบนี้ค่ะ รถนิลมนเข้าไม่ได้ นิลมนจอดไปปากทางเดินนะจ๊ะ เดี๋ยวนิลมนสิขึ้นไปเฮ็ดงานบนเขาแบบชันนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วรถนิลมนคันนี้จะขึ้นเขาไม่ได้ นิลมนจะต้องไปเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งเนาะ ไปดูกันว่านิลมนจะขับรถขึ้นเขาได้ไหม รอดไหมวันนี้ ไปลุ้นกันเด้อจ้ะเพื่อนๆ ไปลุ้นกับนิลมนเนาะ ว่านิลมนจะทำได้ไหม จะขึ้นเขาได้ไหม เพราะว่ามันเปียกแฉะเหมือนโคลนบ้านเราเลยนะเพื่อนๆ ถ้ามันเปียกแบบนี้ มันจะคืออันขี้ตม คือขี้โคลนบ้านเฮาอะนะ ถ้าหิมะปนฝนแบบนี้ ถ้าหิมะปนฝนอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ย พูดไทยพูดลาว มันกระเทินกระเทินพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ลำบากมากเลยขับรถ เนี่ยก็ตกปอกแปกปอกแปกแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ หิมะปนฝนจะขับรถลำบากมากๆ ไปลุ้นกันจ้ะเพื่อนๆ ว่านิลมนจะขึ้นเขาได้บ่เนาะ ไปลุ้นกันจ้าวันนี้ ไปลุ้นกับนิลมนเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ทำไมนิลมนบอกว่ามันลื่น เพราะมันเป็นสภาพแบบนี้เนาะ นี่ แบบน้ำแข็งเลยจ้ะ แบบน้ำแข็งแบบนี้เลยจ้ะ มันเลยลื่น ขึ้นมาเมื่อกี้เกือบขึ้นบ่ได้เพื่อนๆ จ้ะ นี่แค่เขาแบบบริเวณรอบๆ ของหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวนิลมนจะขึ้นเขาจริงๆ เลยจ้ะ เขาแบบชันๆ เลยนะ นี่รถนิลมนลงบ่ได้เพื่อนๆ รถนิลมนลงไม่ได้ เราไปดูกันเนาะ ไปลุ้นด้วยกัน เดี๋ยวนิลมนจะต้องไปเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ รถคันนี้นิลมนขึ้นเขาไม่ได้จ้ะ ต้องไปเปลี่ยนเป็นโฟร์วีลเลอร์อีกคันหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่เข้าไม่ได้เลยนี่ เข้าทางเฮือนเพิ่นบ่ได้ มันหล่ม มันหล่มนะเพื่อนๆ โอ้ย ตกมาแฮงขนาดเลย ไปจ้ะ ไปจ้ะ ไปกันจ้ะเพื่อนๆ กับเพื่อนๆ มาลุ้นกันว่านิลมนจะขึ้นเขาได้ไหม นี่แหละค่ะ ฝนตกปนหิมะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ฝนตกปนหิมะค่ะ ทาง นี่แค่เริ่มต้นนะคะเพื่อนๆ นี่แค่เริ่มต้นเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาความทุกข์ความยากของนิลมน มาลุ้นกันว่านิลมนสิขึ้นเขาได้บ่มื้อนี้ รถคันนี้ก็บ่เคยจับจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ รถใหม่ของบริษัทจ้ะ โฟร์วีลเลอร์ปีนเขาโดยเฉพาะจ้ะ แต่ไม่รู้มันจะขึ้นได้ไหม มาลุ้นด้วยกันเนาะ อู้แหละ เทิงดอยพุ้นละเพื่อนๆ เทิงเขาพุ้นละจ้ะ นิลมนสิค่อยๆ ไต่ไปมื้อนี้ มาลุ้นนำกันเด้อ เด้อน้องเด้อ ว่านิลมนสิขึ้นเขาได้อยู่บ่ มันก็เหมือนขี้โคลนบ้านเราแหละพี่น้อง ขับรถเหมือนขี้โคลนเลยจ้ะ เนี่ย นี่แค่เกียร์ 2 ได้ดิ รถคันนี้ไม่เคยจับเลย มันไม่ชินมือเนาะ ตาย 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 นี่แค่เริ่มต้นนะคะ เหมือนขับรถกับในขี้โคลนเลยเพื่อนๆ บุ๋มไปบุ๋มมา ลื่นมากเลยจ้ะ อันตรายสุดๆ เลยเพื่อนๆ นิรมนขับรถแค่เกียร์ 2 ลากเกียร์ได้เนี่ย นี่เริ่มชันขึ้น ชันขึ้นแล้วจ้ะ ภาวนาขอให้ขึ้นได้เด้อ ขับรถเหมือนกับขี้โคลนเลยเพื่อนๆ โอ้ย ลื่น ลื่น ลื่นสุดๆ นิรมนจะขึ้นได้ปะเนาะมื้อนี้เนาะ ลุ้นนำกันด้วยจ้ะเพื่อนๆ จ้า เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนเป็นเกียร์ 1 ขึ้นดีกว่าจ้ะเพื่อนๆ ดูแล้วมันลื่นมากๆ เลย ข้อยสิรอดปะเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย มื่นคักๆ ลื่น ลื่นสุดๆ เลยเพื่อนๆ นี่ทางหักศอก โอ้ย นิรมนสิรอดปะเนาะมื้อนี้ เกียร์ 1 ได้นี่พี่น้อง ฝนตกปนกับหิมะนี่อันตรายสุดๆ เลยทางนิรมน ดีแต่เขาเจ้าเกตให้ โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย นิรมนเสียวบ่นี่ ขึ้นได้บ่เนาะ โอ้ย ขึ้นได้อยู่บ่เนาะเพื่อนๆ เอ้ย ขึ้นบ่ได้อีหลี โอ้ย บ่ได้จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นิรมนขึ้นบ่ได้ ต้องถอย ถอยดากลงเพื่อนๆ นี่ตอนถอยดากนี่อันตรายสุดๆ เลย ขึ้นบ่ได้จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ถนนลื่น ขึ้นได้บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่านแฉลกลงทางกับป่านนั้นได้เด้นี่ รถมันแล่นบ่คุ้มนะ เบิ่งเอาจ้ะว่าความยากของนิรมนเป็นใดพี่น้อง โอ้ย ขึ้นได้บ่เนาะ นี่ขนาดโฟร์วีลเลอร์เลยนี่เพื่อนๆ ถ้ารถของคันของนิรมนจะขึ้นบ่ได้จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ โอ้ย ขึ้นบ่ได้อีหลี เสร็จผักดองๆ เพื่อนๆ ไปบ่ได้เลยบัดนี้ โอ้ย คนทางบ้านจะรู้บ่เนาะว่าลำบากแท้นี่ ขึ้นมาได้แล้วเพื่อนๆ ขึ้นมาได้แล้ว แต่ไม่รู้ว่านิรมนจะเข้าตรงข้างหน้านี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันเนาะเพื่อนๆ เนาะ โอ้ย บืนบริษัทเกือบไห้เพื่อนๆ โอ้ย โอ้ย รถก็ได้ รถคันนี้นิรมนบ่เคยขับ ไปยากพี่น้องเลย ตาย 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 มันสิไปได้อยู่บ่เนาะวันนี้เนาะ ขนาดโฟร์วีลเลอร์ได้นี่เพื่อนๆ โอ้ย สิได้ย่างได้บัดนี้ ยากอีหลีพี่น้องเอ้ย ขึ้นบ่ได้ ให้งานลงมาก็ได้ ผีบ้าผีบอหัวหน้าก็ได้ เฮ้ย ย่างได้ค่ะบาดนี้ ย่างเข้าไปหาบ้านตากอากาศเขาได้เพื่อนๆ รถก็บ่เคยขับคันนี้จักเทื่อ โอ้ย พุ้นละพี่น้อง นิรมนสิย่างเข้าไปเฮือนหลังพุ้นละจ้ะ บ้านหลังพุ้นละ พุ้นหิมะ รถก็ได้ บืนไปสั่น จะกลิ่นจนเหม็นได้เลยเนี่ย โอ้ย เบิ่งเอาเพื่อนๆ เอ้ย ที่ว่านิรมนทุกข์ นิรมนยากจั่งใดเฮ็ดงาน ผู้ใดเว้าอันทางบ้านเฮาลำบาก แต่ทางพี้แฮ่งลำบาก จักลุยหิมะพุ้นนะเพื่อนๆ พุ้นละ นิรมนสิย่างเข้าไปพุ้นละจ้ะ ย่างเข้าไปพุ้นละเพื่อนๆ หลังพุ้นละ หลังใหญ่ๆ พุ้นละจ้ะ เบิ่งเอาเพื่อนๆ นิรมน นิรมนสิย่างได้บัดนี้ จอดรถพุ้นละ เฮือนหลังพุ้นละจ้ะ เบิ่งเอาว่าหนูทุกข์บ่เพื่อนๆ เอ้ย เฮ็ดงานก็ได้ รถลงบ่ได้เลยเนี่ย เกือบขึ้นมาบ่ได้ ตามนี้เลยล่ะเพื่อนๆ เอ้ย ทุกข์ยากหลาย เฮ็ดงานก็ได้ หัวหน้าสิเข้าใจอยู่บ่เนาะ หิมะเต็มเลยเพื่อนๆ ขอโทษเด้อ ถือของอีลุงตุงนังได้นี่ ถือของอีลุงตุงนังเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย หิมะท่วมคือหยังเนี่ย ให้เฮามาเสย ถือของพะรุงพะรังขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โทษเด้อ โทษเด้อ ตาลายแล้วจ้ะ ให้เบิ่งเอาว่าความลำบากนิรมนเป็นใดๆ เพื่อนๆ ความลำบากเป็นยังไงในการทำงานเนี่ย เขาก็สั่งกล้าให้นิรมนขึ้นมาเนาะเพื่อนๆ เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบตายบ่ คือเครียดแล้วพี่น้องเอ้ย เกือบตายมากองดองแล้ว โอ้ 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 แค่นี้ก่อนเด้อเพื่อนๆ จ้า ฝนตก โทรศัพท์มันสิเปียก นี่แหละจ้ะ หลังนี่แหละจ้ะ นิรมนจะขึ้นมาเฮ็ดหลังนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งพี่น้อง สภาพหิมะท่วมเฮือนเขาเจ้า โอ้ย เย็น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  หิมะเข้าขาเพื่อนๆ โอ้ เต็มอยู่ เฮ็ดได โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย เพื่อจะขึ้นมาฮอด โอ้ หิมะเต็มเฮือนเต็มซานเขาเจ้าอยู่ เบิ่งเอาเด้อ ไทบ้านเฮา ไผว่าอยู่เมืองไทยเฮ็ดงานทุกข์เฮ็ดงานยาก ก็อยู่นี่แฮ่งทุกข์แฮ่งยากเลยจ้ะเพื่อนๆ จ้า เพื่อจะขึ้นมาฮอด เกือบตายจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆ ฝนตกฝนหิมะลงมา โอ้ย กลับบ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆ จ้า เปียกเบิดเพื่อนๆ เอ้ย เปียกหมดเลย ทั้งฝนทั้งลม ฝนหิมะลงมา หิวข้าวขนาดเลยเพื่อนๆ โอ้ย ตั้งบ่อยู่ เมื่อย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  จะแม่นเขาอันใส่นิรมนขึ้นมา เฮ็ดบาปนิรมนขนาดเลยเพื่อนๆ เอ้ย โอ้ย เปียกหมด หนาวก็หนาว แต่โค้งหักศอก หักศอกจ้า เพื่อนๆ จ้า นิมนต์เฮ็ดงานเสี่ยง อยากนั่งฮ้องนั่งไห้พู้นแหล้วแต่ละมื้อ อยากนั่งร้องไห้เลยแหละ ถ้าฝนตกมาปนหิมะแบบนี้ แล้วยิ่งมีงานข้างบนเขาด้วยพี่น้องเอ้ย นิรมนต์สิตาย นั่งฮ้องนั่งไห้พู้นแล้ว ทางก็แฮงแคบๆ สวิงไปสวิงมาอยู่ หักศอก แต่ละเนินนี่พี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นตาตายเลยนะเนี่ย หักศอก นิรมนต์บืนไปสั่นเมื่อกี้ ถ้าว่ารถบ่เคยจับจักเทื่อเนาะ ผิดกันกับหัวหน้า โมโหมัน ใส่หนูขึ้นมาแหม ใส่นิรมนต์ขึ้นมาเฮ็ดงานเทิงเขา โอ้ย หิมะท่วมบักแอวขึ้นไปฮอด ขนกะละมัง ขนไม้กวาด ก็ไปกวาดเฮือนให้เขาเจ้า โอ้ย ถือของอีลุงตุงนังเพื่อนๆ โอเคจ้า นิรมนต์ก็ลงมาฮอดข้างล่างเลยเพื่อนๆ จ้า ขอขอบพระคุณหลายๆ นะจ้า ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า เพื่อนๆ จ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า สุขสุขคนจ้า สวัสดีจ้า